ยุทธการอ่างศิลาเลือดหยดแรก เหตุการณ์ที่อ่างศิลาของคืนวันนั้นเหมือนถูกขันด้วยชนะเขม็งเกลียวมากขึ้นทุกขณะศัตรูของแผ่นดินที่ลุกล้ำเข้ามาก็ไม่ยอมถอยออกไปโดยง่ายฝ่ายผลักดันก็พยายามอย่างสุดความสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียบร้อยและปลอดภัยสำหรับกำลังของเรา วิทยุสนามติดต่อของฝ่ายเรามีอยู่ด้วยกันสามเครื่องสำหรับในการติดต่อระหว่างกันและสามารถติดต่อกับรถยนต์หุ้มเกราะ วี หนึ่งร้อยห้าสิบ กับกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตสอง รวมทั้งหน่วยลาดตระเวนทุกหน่วยได้ทันที พันตำรวจตรีวาริชัยสุริยกุลณอยุธยาแยกกำลังส่วนหนึ่งไปทางปีกซ้าย หมวดเลือดสุวรรณเสสังมือปืนคอหกสิบที่สามารถทำการยิงได้ราวกับปืนกลนั้น สับเปลี่ยนกำลังไปทางปีกซ้าย ส่วนตรงกลางนั้นเป็นหน่วยลาดตระเวนและกำลังส่วนหนึ่งของตำรวจตระเวนชายแดนที่กำลังด่านหน้าเข้าไป ท่ามกลางเสียงยิงอย่างถล่มทลายที่เกิดขึ้น และไม่มีช่องว่างสำหรับความเงียบแม้แต่น้อย เหตุการณ์สำคัญในวันนั้น ประสิทธิ์แสงรุ่งเรืองผู้สื่อข่าวและทำหน้าที่ช่างภาพของหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ ปรีชานาคสมบูรณ์ตากล้องภาพยนตร์ของไทยทีวีสีช่องเก้าและผมชลิต ณนคร ในฐานะผู้สื่อข่าวของไทยทีวีสีช่องเก้าและททท.ร่วมอยู่ด้วย ประสิทธิ์แสงรุ่งเรืองปรีชานาคสมบูรณ์และผม กำลังเดินตามหน่วยของตำรวจตระเวนชายแดนเข้าไปในส่วนกลางของอ่างศิลาอย่างช้าๆ เจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งหันมากระซิบว่า ระวังที่เท้าให้มาก นั่นหมายความว่าจะต้องระวังกับระเบิดรวมทั้งระเบิดลูกเกี้ยงที่ฝ่ายตรงกันข้ามอาจผูกเอาไว้กับโคนต้นเพกไว้ก็ได้ เพราะว่าต้นเพกที่มีลักษณะเหมือนต้นหญ้าอยู่แล้วที่สามารถจะใช้แทนเชือกและผูกอะไรแม้แต่ระเบิดไว้ได้อย่างสบาย ถ้าเท้าของใครคนใดคนหนึ่งสะดุดเข้ามันจะระเบิดขึ้นมาทันทีถ้าไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต กำลังอีกส่วนหนึ่งที่ล้ำไปข้างหน้ามากแล้วคาดกันว่าคงจะใกล้กระท่อมสามสี่หลังที่มองเห็นลิบๆอยู่ตรงหน้าก็เป็นได้ เพราะเพียงซีกเสี้ยวของนาทียังไม่ทันจะผ่านพ้นไป เสียงปืนก็ดังขึ้นตชดคนหนึ่งตะโกนขึ้นว่า มันยิงทักทายเราเข้าแล้ว และในเวลาต่อมาเสียงปืนของฝ่ายเราก็ดังรัวขึ้นอย่างหูดับตับไหม้เป็นการยิงโต้ตอบกันอย่างไม่มีการหยุดยั้ง นี่หมายความว่าการปะทะเริ่มเป็นจุดที่สองแล้วเพราะฉะนั้นเสียงปืนของจุดปะทะทั้งสองแห่ง จึงทำให้อ่างศิลาที่เงียบเชียบมาเป็นเวลาช้านานนั้น ระงมไปด้วยเสียงปืน กลิ่นดินปืนและควันปืนคุ้งตลบไปหมด เราอาจได้ดูภาพยนตร์สงครามกันมามากแล้วดูแล้วก็เกิดความสนุกสนานเป็นอย่างยิ่ง แต่สงครามย่อยๆที่อ่างศิลาในขณะนั้นไม่ใช่เรื่องสนุกเลยการทำหน้าที่ผู้สื่อข่าวตากล้องภาพยนตร์และภาพนิ่งของเราสามคนนี้เสี่ยงต่อความเป็นตายเป็นอย่างมากเพราะเราไม่มีปืน เราเพียงแต่จะเอาข่าวเกี่ยวกับเรื่องการปะทะกลับมาเสนอทางหน้าหนังสือพิมพ์ทางไทยทีวีสีช่องเก้าและทางวิทยุทททให้ได้สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้ และนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เราสามคนเพิ่งออกมาทำข่าวสงครามและเป็นรุ่นแรกของวงการหนังสือพิมพ์และวงการโทรทัศน์วิทยุด้วย สำหรับปรีชานาคสมบูรณ์นั้นเขาเพิ่งสำเร็จจากวิทยาลัยเทคนิคในวิชาถ่ายภาพมาอย่างสดๆร้อนๆเรายังหนุ่มมากเพราะฉะนั้นขณะที่เหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่นั้นเขาย่อมมีความตื่นเต้นมากพอดู แต่ปรีชานาคสมบูรณ์เองก็พยายามข่มจิตข่มใจ และพยายามทำงานให้ได้เต็มที่เท่านั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนเดินเข้าไปลึกมากพอสมควร และเมื่อมีการปะทะกันแล้วถึงสองแห่งเช่นนี้กำลังส่วนกลางของเราก็มองดูเหตุการณ์ด้วยความตื่นเต้น และวิทยุถามไปยังหน่วยที่กำลังปะทะกันมีเสียงตอบสั้นๆว่า กำลังปะทะกันอย่างหันแหลกและบอกมาทางวิทยุของเราว่าเขาเลิกติดต่อชั่วคราว เราได้ยินเสียงปืนกลมือปืนกลหนักระเบิดมือปืนคกดังขึ้นผสมผสานกัน ในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนหน่วยนี้กำลังเฝ้าดูเหตุการณ์และรอรับคำสั่งอยู่นั่นเองเสียงวิทยุจากพันตำรวจตรีวาริชัยสุริยกุลณอยุธยาก็ดังเข้ามาที่เราอยู่ว่า ให้ทอทหารวอแหวนเก้ารีบกลับมาที่ที่พันตำรวจตรีวาริชัยประจำอยู่ด่วนที่สุด เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนสามคนเดินคุ้มกันเรามายังพันตำรวจตรีวาริชัยและกำลังจำนวนหนึ่งที่ซุ่มซ่อนคอยทีและออกคำสั่งอยู่ คำว่าทอทหารวอแหวนเก้านั้นเป็นโค้ดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนรู้ได้เป็นอย่างดีว่าหมายถึงไทยทีวีสีช่องเก้า พันตำรวจตรีวาริชัยสุริยกุลณอยุธยาบอกกับพวกเราว่าพวกคุณต้องอยู่กับผมทางโน้นอันตรายมาก แต่พวกเราก็พยายามที่จะขออนุญาตติดตามกองกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่บุกลึกเข้าไปทุกทีให้ได้ แต่เราก็ไม่ได้รับอนุญาต เพราะฉะนั้นเราสามคนจึงต้องอยู่กับหน่วยนี้ต่อไป ปรีชานาคสมบูรณ์และประสิทธิ์แสงรุ่งเรือง ทำหน้าเหมือนกับจะพูดว่าถ้าอย่างนี้แล้วจะหาความมันจากที่ไหนกันล่ะ แต่ในตาของพันตำรวจตรีวาริชัยมองอย่างรู้ใจคงได้แต่นั่งยิ้มไม่ถึงสิบนาทีต่อมากำลังที่กำลังลุกเข้าไปในส่วนกลางของอ่างศิลาก็วิทยุขอคำสั่งว่า จะให้ทำอย่างไรต่อไป ขณะที่พันตำรวจตรีวาริชัยเพียงแต่ต่อไปว่า รออีกนิดเถอะยังไม่ทันขาดคำเสียงปืนที่นั่นก็ดังขึ้นอย่างกึกก้องทันที วิทยุที่หน่วยนั้นรายงานว่าเราถูกโจมตีแล้ว พันตำรวจตรีวาริชัยสุริยกุลณอยุธยา ออกคำสั่งทันทีเป็นคำสั้นๆแต่ว่าเด็ดเดี่ยวยิ่งนักว่าสู้มันเท่านั้นเองการต่อสู้ของหน่วยตำรวจตระเวนชายแดนกลุ่มนั้นก็เข้าปะทะกับผู้ก่อการร้ายทันที บริเวณที่พวกเราซุ่มตัวอยู่นั้นยังเงียบเหมือนเดิมทุกอย่างแต่บรรยากาศเริ่มจะเปลี่ยนไปเข้าทุกทีแล้วนั่นก็คือมีความวังเวงเกิดขึ้นเงียบที่จนน่ากลัวมองเห็นแต่ท้องฟ้าที่ขาวกระจ่างแดดส่องมาก็ถูกยอดเพชร ลมไม่พัดแม้แต่น้อยและไม่มีนกแม้แต่ตัวเดียวที่จะบินผ่านมาให้เห็น หูของเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนและพวกเราทุกคนได้ยินเสียงแว่วเหมือนคนย่ำพงหญ้าเข้ามาจากพวกเรา เสียงของมันแผ่วเบาอย่างเหลือเกินจากจุดนี้ดังไปอีกจุดหนึ่งจนกระทั่งเรารู้สึกว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งกำลังล้อมรอบตัวพวกเราอยู่ห่างๆเสียแล้ว และแน่นอนกำลังจะใกล้เข้ามาทุกที พันตำรวจตรีวาริชัยสุริยกุลณอยุธยาผู้ผ่านการรบในประเทศลาวมาแล้วไม่น้อยกว่าแปดปี คุณคิดอยู่เป็นนานเหมือนกำลังตัดสินใจ เขากระซิบบอกกับเราสามคนว่า นี่คุณทั้งสามคนจะบอกอะไรให้ เรากำลังถูกล้อมเข้ามาใกล้แล้วทุกที กองระวังหน้าของพวกเราก็อยู่ไม่ห่างจากที่นี่เท่าไหร่นัก ถ้ามันจะเอาเราให้ได้คิดว่ากองระวังหน้าคงจะปะทะเอาไว้ให้ได้ เฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งเวียนอยู่รอบๆบริเวณที่มีการปะทะกัน ผมเข้าใจเอาเองว่าพันตำรวจเอกสุวิทย์ศรีสุพรรณผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตสองคงจะมีความลังเลใจอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน ในขณะที่เราเองก็ยังประเมินสถานการณ์ไม่ได้ว่า ใครเป็นฝ่ายได้เปรียบต่อกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนคนหนึ่งควักบุหรี่ขึ้นมาจุดสูบ เห็นจะเป็นเพราะว่าเกิดความตื่นเต้นขึ้นมาหรือเกิดความวุ่นวายใจก็เป็นได้ แต่พันตำรวจตรีวาริชัยดึงซองบุหรี่มาเก็บเสียการดึงซองบุหรี่มาเก็บเช่นนี้ก็เพื่อ ไม่ต้องการให้ลมพัดพาเอากลิ่นบุหรี่โชยกลิ่นไปตามแรงลม ไม่เช่นนั้นข้าศึกจะรู้ถึงที่อยู่ของเราอย่างแน่นอน พันตำรวจตรีวาริชัยปอบผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาว่า ใจเย็นไว้ไอ้น้องแก้วไม่ต้องกลัวพี่ยังอยู่ทั้งคนถ้าจะต้องตายมันก็ต้องตายด้วยกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนผู้นั้นคลายสีหน้าของความเคร่งเครียดลงไปทันทีและหมดความเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด เสียงย่ำเท้าลงบนกอหญ้าดังใกล้เข้ามาทุกทีไม่มีใครปีปากถามหรือบ่นอะไรออกมาแม้แต่คำเดียวทุกคนเงียบและเกือบจะเรียกว่าลืมหายใจก็ว่าได้การปะทะกันยังดำเนินอยู่ไม่ขาดระยะ วิทยุของฝ่ายเราก็รายงานอย่างถี่ยิบว่ากำลังของฝ่ายเราลุกคืบหน้าไปได้มาก พวกเราบาดเจ็บหลายคน แต่ผู้บาดเจ็บเหล่านั้นยังคงปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเรียบร้อยและทนต่อบาดแผลจากกระสุนปืนได้เป็นอย่างดี วิทยุถามมาอีกว่าทางเราเป็นอย่างไรบ้าง พันตำรวจตรีวาริชัยสุริยกุลณอยุธยาตอบไปว่า เรียบร้อยที่สุดไม่ต้องเป็นห่วง สิ้นเสียงคำว่าไม่ต้องเป็นห่วงนั่นเองปืนกลไม่รู้ว่ายิงมาจากทิศใดซึ่งเราเองก็ไม่สามารถรู้ได้ เพราะมันเกือบจะเรียกว่ายิงมาจากทุกด้านเสียด้วยซ้ำ ยิงกระหน่ำมาอย่างที่เราซุ่มซ่อนอยู่เป็นการยิงอย่างหนาแน่น และไม่ใช่ยิงอย่างข่มขวัญแต่เป็นการยิงเพื่อหวังผล ความรู้สึกของพวกเราในขณะนั้นบอกแก่ตัวเองว่าผู้รุกรานพยายามยิงแบบตาข่าย กล่าวคือทุกตารางนิ้วที่เรานอนอยู่นั้นหนาแน่นและถูกเจาะด้วยกระสุนปืนอยู่ตลอดเวลา พันตำรวจตรีวาริชัยบอกกับพวกเราว่า อย่าขยับตัวเป็นอันขาดเขากำลังยิงตรึงเราไว้ถ้าขยับเพียงนิดเดียวเราอาจจะถูกยิงหรือตายก็เป็นได้ ต่อไปนี้ฟังคำสั่งของผมเพียงคนเดียวถ้าผมบอกให้ทำอะไรจงทำทันทีและอย่างรวดเร็วที่สุดอย่าถามซ้ำ อย่าเกิดความสงสัยเป็นอันขาดและนี่เองที่เราจะรอดจากกระสุนปืนของมันได้ เมื่อครั้งที่พวกเรารวมทั้งตัวผมเองดูภาพยนตร์สงคราม เราได้เห็นภาพยนตร์พระเอกหรือตัวประกอบซึ่งซุ่มซ่อนหรือนอนอยู่กับพื้นสนามตามถนนหรือที่ไหนก็แล้วแต่ เรามักจะพบว่าพระเอกหรือตัวประกอบจะถูกกราดยิงด้วยปืนกลมือ หรือถูกปืนกลจากเครื่องบินยิงเอาและแลเห็นดินหรือทรายกระจุยกระจายเมื่อถูกกระสุนปืนทะลุทะลวงลงไป เมื่อเราเห็นเช่นนั้นเราก็คิดว่าเป็นเรื่องที่สร้างขึ้นและเป็นเรื่องโกหกเพื่อสร้างความตื่นเต้นให้แก่คนดู แต่เมื่อเราไม่เห็นด้วยตาของเราเองเข้าเช่นนี้เราเชื่อทันทีและรู้สึกว่าเรามีความตื่นเต้นและกลัวตายขึ้นมาทันที เพราะจากสายตาของพวกเราที่เฝ้ามองดูดินและทรายที่กระจุยกระจายอยู่รอบตัวของผมและทุกคน เนื้อตัวของเราเกร็งขึ้นทุกทีจนกระทั่งรู้สึกว่า ทั้งเนื้อทั้งตัวแข็งไปหมด ปรีชานาคสมบูรณ์ช่างภาพหัวหิตของไทยทีวีสีช่องเก้านอนตัวแข็งเหมือนกันแต่มือของเขาไม่ว่างเปล่าเขาจับกล้องภาพยนตร์และถ่ายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม้กระทั่งเฮลิคอปเตอร์บินต่ำลงไปและกาดไปทั่วบริเวณที่ผู้ก่อการร้าย ที่กำลังล้อมเราอยู่ขณะนี้ ผมกระซิบบอกปรีชานาคสมบูรณ์ว่าถ่ายให้หมดไม่ต้องเสียดายฟิล์มภาพยนตร์เพราะตอนนี้เป็นตอนสำคัญที่สุดไม่มีใครเข้ามาถ่าย มีแต่เรากับบางกอกโพสต์เท่านั้น ปรีชาพยักหน้าและทำตามที่ผมแนะนำเขา ตรงที่เราซุ่มซ่อนอยู่นั้น มีกระท่อมเล็กๆอยู่หลังหนึ่งอยู่บนเนินสูงพอสมควร มีเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนร่วมอยู่กับพันตำรวจตรีวาริชัยสุริยกุลณอยุธยาและพวกเราแปดคน รวมทั้งพวกเราด้วยก็เป็นสิบเอ็ดคน ปืนในมือของตำรวจตระเวนชายแดนทุกคนขึ้นลำแล้วและพร้อมที่จะยิง อีก สามสี่ คนคลานตุ้มเตี้ยมไปรอบๆที่เราฝังตัวอยู่และเอากอหญ้าบังไว้ถ้าหากผู้ก่อการร้ายพุ่งพรวดเข้ามาก็จะปะทะปะทังเอาไว้ก่อนดีกว่าจะให้เข้ามาถึงตัวพวกเรา เราทุกคนได้ยินเสียงย่ำกองหญ้าเข้ามาใกล้ทุกที เอ็ม สิบหก ของเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่เพิ่งคานตุ้มเตี้ยมไปสักครู่ดังรัวขึ้นเกือบทุกด้านที่เขาคานไปซ่อนตัวอยู่และเตรียมที่จะปะทะเสียงเขาตะโกนบอกมาทางเราว่า ท่านรองเราพบมันแล้วไม่กระรอกไปสามคนแล้วพวกมันแย่เหลือเกิน เฮลิคอปเตอร์บินฉวัดเฉวียนมาอีกครั้งหนึ่ง มันบินเอียงซ้ายทีขวาที และทุกครั้งที่เอียงนั่นเองปืนกลอากาศของมันก็รัวคำรามอย่างกึกก้องทุกครั้ง อีกไม่กี่นาทีต่อมาก็มีเสียงตะโกนออกมาว่า ผู้ก่อการร้ายทำท่าจะถอยออกไปจากวงล้อมที่ล้อมเราอยู่แล้ว พวกเราทุกคนถอนใจอย่างโล่งอก แต่พันตำรวจตรีวาริชัยสุริยกุลณอยุธยาเตือนพวกเราว่า อย่าเพิ่งดีใจไป มันอาจจะมีแผนการที่มากกว่านี้ก็เป็นได้ เราได้ยินเสียงปืนคกทางด้านของผู้ก่อการร้ายทางทิศตะวันออกดังขึ้น ถ้ามันดังขึ้นเพียงลูกเดียวเราจะไม่ตกใจหรือประหลาดใจเลย แต่นี่มันดังขึ้นมาพร้อมๆกันถึงห้าลำกล้อง เสียงดังถี่ขึ้นมาเหมือนปืนกล เสียงลูกปืนคกแหวกมาในอากาศดังหวีดหวิว แล้วในที่สุดมันก็ตกลงไม่ไกลจากที่เราซุ่มตัวอยู่ พันตำรวจตรีวาริชัยใช้ความคิดอย่างหนักก่อนกล่าวว่า มันรู้ที่ซ่อนตัวของเราแล้วมันกำลังจะทำลายเรา หน้าตาของพวกเราซีดไปตามๆกันเพราะเราไม่คิดมาก่อนว่าพวกเราทุกคนจะเข้าตาจนถึงป่านนี้ เราไม่สามารถบอกได้ว่าเปอร์เซ็นต์ของการรอดมีเท่าใด แต่เราเพิ่งจะรู้ตัวและบอกกับตัวเองในบัดนั้นว่า เราเห็นจะต้องตายเสียเป็นแน่แท้และเราเองก็รู้อยู่ว่า นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เราสามารถรู้ถึงอารมณ์แท้ๆของคนที่คิดว่าตนเองกำลังจะถูกฆ่าตายนั้นมีความรู้สึกเป็นอย่างไร